This is the Maximum Partners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by Anan Nattharungsri สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ ทั้งที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ทีมผู้นำนะครับ กลับมาอีกครั้งกับธุรกิจติดปีก by Anan Nattharungsri ครับ วันนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับ Episode สอง นะครับ วันนี้ผมอยากจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับหัวเรื่องที่ชื่อว่า ขายดีไม่ได้หมายถึงกำไรดีครับ เพราะวันนี้หลายๆคนหลายๆองค์กรหรือแม้กระทั่งหลายๆบริษัทเอง คงมองว่าอยากได้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น อยากให้ยอดขายเติบโตขึ้น แต่ตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่จะสะท้อนนะครับว่าวันนี้การที่เราขายดีหรือว่ามียอดขายที่เยอะมากขึ้น มันไม่ได้เป็นตัวที่สะท้อนว่าเราจะกำไรดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการกับคนที่เป็นทีมหัวหน้า สิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสมากกว่าเรื่องยอดขายก็คือเรื่องกำไรล่ะครับ วันนี้เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ผมเคยได้มีโอกาสได้ไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางขายนะครับ ของเขามีแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะหลากหลายเชียวละครับ เยอะมากๆตั้งแต่ครีม ตั้งแต่สบู่ ทุกอย่างที่เกี่ยวเรื่องประทินผิวหรือว่าเครื่องสำอางของคุณสุภาพสตรีครับ บริษัทนี้เขามีทั้งหมดครับ แต่สิ่งที่คนที่เป็นเจ้าของเขาเข้ามาหารือแล้วก็เข้ามาปรึกษากับผม เขาบอกว่าวันนี้เขารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติในธุรกิจของเขา เพราะว่ายอดขายที่มันเติบโตขึ้นทุกๆปี แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขารู้สึกว่าเงินของเขาน้อยลงทุกๆปี ผมก็เลยกลับไปถามคนที่เป็นเจ้าของนะครับว่าวันนี้ทำไมพี่เขาถึงรู้สึกว่าการที่มียอดขายเพิ่มมากขึ้นมันเป็นการผิดปกติ เขาบอกว่าในทุกๆปีเนี่ยเขามีความจำเป็นที่จะต้องขายทรัพย์สินส่วนตัวเอามาต่อเติมหรือว่าเอามาเติมเงินเข้าไปในบริษัทของเขาอะครับ แสดงว่าวันนี้การทำธุรกิจบางอย่างของเขาเนี่ยมันน่าจะมาผิดทาง เพราะมันทำให้เกิดการขาดทุนของตัวรายได้นะครับ หลังจากที่ผมได้เริ่มเข้าไปวิเคราะห์แล้วเริ่มเข้าไปเจาะปัญหา สิ่งที่เราได้เริ่มกลับไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของแล้วเริ่มความผิดปกติอย่างแรกคือ วันนี้การเก็บตัวเลขต่างๆ หรือว่าตัวเลขหรือดัชนีชี้วัดต่างๆ ในองค์กรแทบจะไม่มีเลยล่ะครับ สินค้าที่มีอยู่เกือบร้อย เอส เค ยู อะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือว่า สินค้าทั้ง หนึ่งร้อย เอส เค ยู มันไม่ได้ทำกำไรทุกตัวครับ แถมหนำซ้ำยังมีการขาดทุนค่อนข้างจะเยอะ แสดงว่าวันนี้เราถ้าเราเองขายสินค้าที่ขาดทุนออกไปเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทวีคูณการขาดทุนมากขึ้นเท่านั้น จริงไหมครับ สิ่งที่เราเริ่มกลับไปแกะแล้วเจอว่าใน หนึ่งร้อย เอส เค ยู หรือใน หนึ่งร้อย ผลิตภัณฑ์นะครับ เราเจอว่ามีเพียงแค่ สิบ เอส เค ยู หรือ สิบ ผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับ ที่ขายได้กำไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาทำงานร่วมกันกับคนที่เป็นเจ้าของก็คือพยายามเริ่ม reduce หรือว่าลดการขายสินค้าตัวที่ขาดทุนลงไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากลับมาโฟกัสอีกตัวหนึ่งก็คือโฟกัสตัวที่ได้กำไร แต่วันนี้คนที่เป็นเจ้าของเองก็พยายามสื่อสารกับเราว่าวันนี้สินค้าตัวที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวที่ยังมีกำไรเนี่ยก็ เขาเองก็ขายตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกัน แต่ทำไมยังไม่กำไร หลังจากที่เราเริ่มกลับมาวิเคราะห์และเจาะลึกในส่วนของตัวทั้ง สิบ เอส เค ยู ตัวนี้ครับ สิ่งที่เราได้เจอมากกว่านั้นก็คือว่าใน สิบ เอส เค ยู ตัวนี้มันมี cost ที่เป็น cost แอบแฝงที่เกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นเรื่องการตลาดนะครับ ค่อนข้างจะดุเดือดเลือดพล่านเลย เพราะว่าวันนี้ ถ้าใครเคยจำได้ธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยมันจะมีลดแลกแจกแถม แล้วก็สะสมแต้มแจกรถเบนซ์แจกบ้านก็ตามนะครับ ตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายในการแอบแฝงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการทำธุรกิจสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ไม่ใช่การขายดีมากที่สุดครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้เห็นตัวเลขแล้วเราได้เห็นผลกำไรผลขาดทุนมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาก็คือเราจะต้องกลับมาวางแผน มากำหนดตัวเลขในแต่ละสินค้าและแต่ละผลิตภัณฑ์ครับ ว่ามี Fixed Cost เท่าไหร่ Variable Cost เท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่ มีการจ่าย tax จ่ายภาษีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาก็คือ ทำโครงสร้างของราคาให้เป็นความชัดเจนครับ เราจะได้รู้ว่าในการขายสินค้าออกไปหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีสัดส่วน ของวัตถุดิบเท่าไหร่ มีสัดส่วนของค่าแรงเท่าไหร่ มีสัดส่วนของค่าน้ำค่าไฟดอกเบี้ยเท่าไหร่ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาชัดเจนแล้วครับ เราเราจะได้รู้ว่า เราจะไปโฟกัสในการขายสินค้าตัวไหนหรือชิ้นไหน แน่นอนล่ะครับ คนที่คนคนที่เป็นคนขายสินค้าไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของอย่างเดียวครับ คนที่เป็นคนขายสินค้าอาจจะเป็นน้องที่เป็นเซลล์หรือว่าตัวแทนของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเองไม่มีความชัดเจน สิ่งที่ตามมาแน่นอนนะครับ ก็คือ คนที่เป็นคนที่ตามเรากลับมาครับ เขาก็จะไม่มีความชัดเจนเหมือนกันนะครับโอเค ผมขอย้ำนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมา ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราขายดีมาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเงินในกระเป๋าเราน้อยลงเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาคือเราต้องกลับมาออกแบบตัวชี้วัดต่างๆ ให้มันมีความชัดเจน แล้วก็กลับไปดูถึงต้นทุนต่างๆ ให้มันสะท้อนกับความเป็นจริงให้มากที่สุดครับ หลังจากนั้นเราถึงจะเข้าสู่กระบวนการในการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการตลาด เรื่องงานขาย เรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ เนาะ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาที่เราทำโครงสร้างชัดเจน ผลที่จะตามมาครับ คราวนี้เราจะเริ่มเห็นได้ว่าวันนี้เราจะลดต้นทุนในส่วนไหน หรือว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนไหน เพราะว่าเราพอเราเริ่มชัดเจนเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยค่าแรงเราเยอะเกินไปค่าวัตถุดิบเราสูงเกินไป เราจะได้มาบริหารจัดการตรงส่วนนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ฝากไว้สำหรับคนที่ทำธุรกิจทุกคนนะครับ วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวเลขแล้วก็ดูแลตัวเลขก่อนที่จะสายเกินแก่ครับ วันนี้ผมก็อยากจะแชร์ริ่งประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ ว่าเรามีประสบการณ์หรือว่าเรามีสิ่งที่อยากจะเข้ามาแชร์ริ่งเรื่องอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
This is the Maximum Partners Podcast, transforming people's lives.